ที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปเบิ่งเรื่องของการติดตามคุณภาพชีวิตตามหลักนะคะทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานั่นเองค่ะโดยนายทรงพลใจกริมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้ติดตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาของนายสัญชัยช่องว่ารินเกษตรกรชาวอำเภอธวัชบุรีซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและกับพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมอยู่ที่บ้านเก่าน้อยตำบลไผ่สารอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดโดยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีการขับเคลื่อนเรื่องของโครงการโคกหนองนาจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ด แปลงซึ่งก็มีการจัดกิจกรรมเอามือสามัคคีหรือว่าลงแขกกับทุกภาคส่วนอย่างหน่อยเดือนละหนึ่งเทื่อนะคะส่งเสริมกิจกรรมการแปรรูปผลผลิตจากศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาพร้อมกับหาช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลผลิตจากศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาในตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ทุกระดับตามโครงการตลาดเกษตรปลอดภัยและการจำหน่ายนะคะในเรื่องของสินค้าบริเวณห้างสรรพสินค้าโรบินสันร้อยเอ็ดห้างบิ๊กซีร้อยเอ็ดตลอดจนมีการส่งเสริมเรื่องของการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผลสำเร็จของการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการสำรวจเรื่องของข้อมูลรายได้ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการก่อนและก็หลังดำเนินการว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นหลายปานใดนะคะเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการขับเคลื่อนนโยบายโคกหนองนาต่อไปและก็เป็นศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาทุกแปลงให้ประชาชนผู้สนใจเขามาเรียนรู้และก็นำไปปรับใช้เพื่อลดรายจ่ายและก็สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนและก็ชุมชนเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะหรือว่า เอส ดี จี นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นการปรับเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เก็บเกี่ยวแล้วแล้วพื้นที่ก็อาจจะว่างอาจจะมาปรับเฮ็ดเรื่องของการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์
ค่ะ ทำสวน
ก็ ก็ได้คือกันนะคะไถกบตอซังแล้วแล้วเฮาก็ปลูกพืชผลทางการเกษตรลงไปนะคะถึงแม้ว่าจะบ่ได้ขายเฮาก็เอาเก็บไว้กินในครัวเรือนก็เป็นการลดรายจ่ายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ